ใครที่ทำเอกสาร Word แล้วต้องมาคอยพิมพ์วันที่เดิมๆซ้ำๆ หรือบางทีก็จำไม่ได้ด้วยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ทราบไหมคะว่าเราสามารถใช้คีย์ลัดได้ง่ายๆ แบบนี้ คีย์ลัดสำหรับใส่วันที่ปัจจุบันบนเครื่อง Mac กด Ctrl พร้อมกับปุ่ม Shift และปุ่ม D บน Windows กด Alternate พร้อมกับปุ่ม Shift พร้อมกับปุ่ม D และคีย์ลัดสำหรับใส่เวลาปัจจุบันบนเครื่อง Mac ก็กดที่ Ctrl Shift และ T บน Windows กด Alternate Shift และ T พร้อมกันนะคะ และถ้าต้องการเลือกรูปแบบวันที่ก็ทำตามนี้ได้ ไปที่แท็บ Insert หรือว่าแทรก มองหาเมนู Date and Time หรือวันที่และเวลา เลือกรูปแบบที่ต้องการในช่อง Available Formats หรือรูปแบบที่พร้อมใช้งาน แล้วก็กดโอเคหรือตกลง แล้วถ้าอยากจะให้วันที่อัปเดตอัตโนมัติทุกครั้งที่เปิดไฟล์ ตอนที่จะแทรกวันที่หรือว่าเวลาก็ให้ติ๊กถูกที่ช่อง Update Automatically หรืออัปเดตอัตโนมัติ แล้วก็กดตกลงด้วยนะคะ เป็นอันเรียบร้อย เท่านี้เอกสารของเราก็จะดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ประหยัดเวลาไปได้อีกเยอะเลย เทคนิคดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมบอกต่อเพื่อนร่วมงานกันด้วยนะคะ